ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคืออะไรก็คือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญ วันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็คือสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่เลยนะคะ นอกจากจะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแล้วยังเกี่ยวกับพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ด้วยนะคะ มาดูวันแรกกันนะคะ ก็คือวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชาจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะคะ ซึ่งเราจะดูตามดวงจันทร์หรือว่าเราเรียกว่าจันทรคตินะคะ มีข้างขึ้นกับข้างแรมนะคะ ถ้าข้างขึ้นก็คือดวงจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้นจนเต็มดวงนะคะ ในวันขึ้น 14 หรือ 15 ค่ำ ส่วนข้างแรมเป็นดวงจันทร์ที่ค่อยๆดับลงดับลงดับลงมืดลงมืดลงนะคะ ในวันมาฆบูชานะคะ จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำหรือเราเรียกว่าวันเพ็ญนะคะ วันที่ดวงจันทร์เต็มดวงนะคะ เดือน 3ครูหมิวอยากให้เด็กๆดูนะคะ เลข 3 ไทยนะคะ จะคล้ายๆกับหัวคอระฆังนะคะ หัวคอระฆังนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวันของพระธรรมนะคะ ซึ่งพระธรรมนั้นก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาที่ครูหมิวเคยสอนไปก็คือ โอวาท 3 หรือชื่อเต็มๆก็คือ โอวาทปาติโมกข์นะคะได้แก่ไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้านะคะ ได้ แสดงธรรมนี้ให้กับพระอรหันต์ 1,250 รูปนะคะ ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ซึ่งพระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูปเนี่ย เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้โดยตรงเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นวันของพระพุทธค่ะก็คือเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่า เราเรียกว่าวันประสูตินะคะ วันรู้แจ้งหรือว่าวันตรัสรู้นะคะ แล้วก็วันตายก็คือวันปรินิพพานนะคะ แต่คนละปีกันนะคะเด็กๆ แต่ว่าเผอิญ3วันเนี้ยจะบรรจบครบกันพอดีในวันวิสาขบูชาก็คือตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ ครูหมิวอยากให้เด็กๆดูเลข 6 นะคะ มันจะคล้ายๆกับตัววอแหวน ถ้าเป็นเลข 6 อาราบิกนะคะ จะเป็นเลข 6 แบบกลับหัว ไม่ใช่กลับหัว ถ้าเป็นเลข 6 แบบอาราบิกนะคะ จะเป็นเลข 6 แบบกลับด้านนะคะ เด็กๆจะคล้ายๆเลข 6 แบบกลับด้านนะคะ เพราะฉะนั้นครูหมิวอยากให้เด็กๆจำว่าวันวิสาขบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ เป็นวันของพระพุทธนะคะหนูอยากให้เด็กๆจำนะคะ ว่าวันวิสาขบูชาเนี่ยจะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือว่าตายไปแล้วนะคะ ก็จะต้องนำร่างกายหรือว่าเราเรียกว่าพระพุทธสรีระนะคะ ของพระพุทธเจ้าไปเผา นะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าวันอัฐมีบูชานะคะ จะอยู่หลังวันวิสาขบูชาไป 7 วันนะคะ ก็คือตรงกับวันที่ 8 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 นั่นเองนะคะ เป็นวันที่จะถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชานะคะ เป็นวันเพ็ญเหมือนกันค่ะ ก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ แสดงธรรมครั้งแรกก็คือ ธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะคะ ให้กับปัญจวัคคีย์โดยมีคนที่นำก็คืออัญญาโกฏัญญะนะคะ สุดท้ายมานะคะ พระอัญญาโกฏัญญะได้ดวงตาแห่งธรรมนะคะ แล้วก็ขออุปสมบทก็คือการบวชนะคะ เป็นพระภิกษุ รูปแรกของพระพุทธศาสนา จนทำให้วันนี้นะคะ เป็นวัน ที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการก็คือพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชานะคะ เราก็จะเรียกว่าวันของพระสงฆ์นะคะ เพราะว่ามีพระสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ กิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เราจะเรียกว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ หรือเรียกว่าศาสนพิธีนั่นเองนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดานะคะ ตอนเช้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเราเนี่ยก็จะทำบุญตักบาตรนะคะ หรือว่าตอนเย็นอาจจะมีการเวียนเทียน 3 รอบเนาะ รอบแรกนะคะ ก็จะรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า รอบที่2ก็คือคุณของพระธรรมคำสอน รอบที่3ก็คือคุณของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมหรือว่าระเบียบข้อบังคับข้อปฏิบัติต่างๆนะคะ เราเรียกว่าศาสนพิธีนะคะ ของ พระพุทธศาสนา องค์ประกอบนะคะในการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่วัดนะคะ ก็จะมีโต๊ะหมู่บูชานะคะ ซึ่งมีพระพุทธรูปอยู่1องค์นะคะ มีกระถางธูป มีเชิงเทียนนะคะ มีแจกันใส่ดอกไม้นะคะ เราก็จะปักธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ลงในแจกันแล้วก็กระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งธูปเราก็จะใช้อยู่3ดอกด้วยกันนะคะ เทียนเราใช้2แล้วก็ดอกไม้ก็ตามที่โต๊ะที่เราจัดไว้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำบุญตักบาตรนะคะ โดยตอนเช้าเนี่ยพระภิกษุนะคะ ก็จะบิณฑบาตนะคะ เราก็ใส่อาหารแล้วก็สิ่งต่างๆลงไปในบาตรนะคะ ในบาตรนะคะ เด็กๆควรจะใส่อาหารลงไปในบาตรอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อย่าให้ถูกบาตรละกันนะคะ ถูกตรงขอบตรงดำๆนะคะ ก็ใส่ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ทำความเคารพด้วยการไหว้ระดับที่1 ซึ่งคุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city.